จากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็พบว่าโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีได้รับผลกระทบจากค่าความเค็มที่สูงขึ้นครับทำให้ไม่สามารถนำน้ำดิบมาใช้กับผู้ป่วยที่รอรับการฟอกไตได้ครับ ตามปกติแล้วนะครับโรงพยาบาลต้องสูบน้ำดิบในแม่น้ำปราจีนบุรีเพื่อผลิตน้ำประปาใช้ภายในโรงพยาบาลแต่ว่าล่าสุดนะครับค่าความเค็มของน้ำซึ่งอยู่ที่ สองพัน มิลลิกรัมต่อลิตรสูงกว่าค่าปกติที่ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรครับทำให้ไม่สามารถนำน้ำดังกล่าวมาใช้ในการล้างเครื่องมือแพทย์โดยเฉพาะเครื่องมือฟอกไตรวมถึงส่วนงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำความสะอาดและโภชนาการครับ
ของการฟอกไตซึ่งต้องใช้น้ำเนี่ย มาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างเครื่องมืออะไรต่างๆร่วมด้วยนะครับ และส่วนที่สองนี่ก็จะเป็นที่เรียกว่าหน่วยจ่ายกลางของโรงพยาบาล ซึ่งหน่วยนี้มีความสำคัญเพราะว่าเราจะต้องมีการอบมีการนึ่งมีการใช้น้ำไปล้างพวกเครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะนั้นมันจะมีผลอย่างมากและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกโภชนาการของเรานะครับก็คือน้ำที่มาประกอบทำอาหารเนี่ยถ้าเค็มมากๆมันก็จะมีผลต่อผู้ป่วย
โรงพยาบาลนะครับได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอรถน้ำบรรทุกน้ำดิบมาให้การสนับสนุนส่วนการแก้ปัญหาในระยะยาวต้องอาศัยการสนับสนุนจากจังหวัดกระทรวงและรัฐบาลหรือว่าหากว่ามีฝนตกลงมาก็จะช่วยแก้ปัญหาได้มากขึ้นครับ